สวัสดีจ้ะ ฉันคือหมา ไม่ใช่สิ ฉันคือขี้เกียจน้อยบินได้ วันนี้ฉันก็จะมาแสดงหนังเรื่องขี้เกียจน้อยโดนอีแก่ตบหน้า สวัสดีค่ะ หนูคือขี้เกียจน้อยบินได้ชื่อดอรี่
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กกี้กะบินได้
มันบินได้อีหลีค่ะทุกคน มีข่าวเล่าให้ฟังนะคะ มีกระเทยควายคนหนึ่งใส่บิกินี่ไปเลี้ยงควาย กับยายแก่กับคุณแม่เขา ใส่บิกินี่สีแดง ควายเห็น ควายชนตาย อีแก่ทำไมไม่เข้ากล้อง เอ้ย ก็สวัสดีค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ว้าย วิกผมฉันหลุด
อีหัวรถนะครับคุณ ดูนะ เราใส่หัวอยู่
มึงมา ฮะ มิสเตอร์